หัวขโมยเลยนะ
ได้เลยพี่
ไม่ได้ขโมยเอง
พี่ไปไล่เลย
เดี๋ยวให้พวกขโมยไปแล้วแล้ว
เข้ามาแล้วให้สัญญาณแล้วนะพี่
ตีไม่เกรงใจกูเลย
โดนขโมย
อีพึง
ว่าไงพี่
โดนขโมยอะไรล่ะโดนกูเต็มๆเลย
ไปไล่ใหม่เมื่อกี้ฉันมองไม่ทัน
มองไม่เห็นเหรอไม่ได้ขโมยเองเหรอ
มองไม่ทัน มาแล้วบอกแล้วนะพี่ ขโมยมายัง
เพิ่ม
ทำไมอะพี่
ว่ามึงตีใคร
ตีขโมย
เอาอย่างนี้มึงไปต้อนขโมยเดี๋ยวกูตีขโมยเอง
ได้เลยพี่
มึงเจอกูแน่
ฉันเป็นขโมย พี่ขโมยมาขโมยมาขโมยมา ขโมยมาขโมยมาขโมยมา ฉันฉันลำพึงฉันลำพึง ฉันลำพึงเองจ้ะ
เอาอีเพิ่ง
ทำไมอะพี่
จะบอกทำไมเล่า
อ้าวไม่บอกพี่ก็ตีฉันนะสิ
เอากูบอกมึงจะไม่ตีมึงเหรอ
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
โอ้ยอีน้องชั่ว แหม
เมื่อกี้ขโมยพี่แล้วเป็นผู้หญิงสองคนด้วยผู้หญิงตัวเล็กๆ
ขโมยเข้ามา ฉันเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆตัวเล็กๆแบบนี้ใครทำอะไรฉันเนี่ยสู้ก็ไม่ได้
แต่หน้าเหมือนจานเรด้าเลยนะพี่นะหน้าเหมือนจานเรด้าเลย
ฮะ เนี่ยมึงหรือกู
อันตราย
อันตรายอะสิ
ทำยังไงดี
ทำยังไงดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คุ้นคุ้นคุ้นเหมือนพี่ชายเราที่เป็นทหาร
เดี๋ยวมึงมีพี่ชายเหรอไอ้เพิง
มีสิพี่สลัน
เหรอ ชื่ออะไรนะ
พี่สลัน
ตาย
หล่อมากเลยนะพี่
เบ้าหน้าพี่มึงไม่ได้ชื่อสลันเลยเนาะ
เขาไปอยู่กรุงเทพเขาไปศัลยกรรมมา
ชื่อขนม หน้าชื่อขนมครก
เขาไปศัลยกรรมมาแล้ว
อ๋อแบบอะไรนะสุรชัย
สุรชัย
เอ่ อนี่ชอยว่าพี่ชายมาแน่เลยแล้วทำไงเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย
ต้องลองเรียกดู
ตายหาแล้วพี่ชายหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ๊ยไอ้หนังหนาแล้วมันยังมาแบบนี้กันสิว่ามันเย็นไอ้หน้ามึงนะมึงเป็นผู้หญิงโลกเนี่ยมาทำอะไรกูรู้ไหมนะว่าแต่ทำอะไรมึง
โอ้ตาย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 
มึงเข้าใจไหมกูตัวผู้หญิง
โอ้ตาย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 แล้ว
แล้วใครทำอะไรมึงทำอะไรกูก็รู้ดิว่ากูเป็นยังไงกูทำยังไงทำกูยังไงกูจะบอกให้นะว่าอย่างกูไม่เคยยอมแพ้ใครด่าถ้ามันจะแบบด่านี่ไม่เคยยอมแล้วพี่จะมาด่าด่าแล้วแบบนี้ด่าชอบด่า นี่มึงตีกูเหรอ
ทางนี้
อ้าว
โอ้ยชิบหายมึงด่าอะไรมึงนักหนาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ด่าจนกูหลับแล้วกูตื่นมากูยังไม่หยุดด่าเลย
เอากูมีแรงไงกูเคิร์ฟกูเคิร์ฟ
โอ้ด่าเยอะที่มึงแรงเยอะ
พี่แป๊ะเขาหามากูต้องเล่นเต็มที่ จะมาเล่นงานพี่แป๊ะนะตัดชุดเลย
เออ
โอ้โหกูเห็นกี่งานแล้วตัดชุดใหม่ทุกที
นั่นแหละเพื่อความเพื่อเพื่อพี่แป๊ะถ้าไม่ใช่พี่แป๊ะกูไม่ทำเนี่ย
บอกบอกเขาไปด้วยว่าวันนี้เป็นลิเกการกุศลเรามอบค่าใช้จ่ายให้กับ
อ่ะเดี๋ยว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 เป็นนะพี่แป๊ะ
ที่โดนระเบิด ลิเกการกุศลวันนี้
ลิเกการกุศล
ลิเกการกุศลแท็กซี่ยังอยู่ไหมคะ
ใช่
ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ทันไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว
นี่นะนี่กูหลวมตัวมางานกุศลแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงด่าอะไรกูนักหนาเนี่ย
ไอ้ก็มึงเนี่ยมาทำบ้านกูแล้วมึงดูสิบ้านกูพังขนาด กูจะเอาไปที่ไหนมาซ่อมกูอยู่สองคนกับน้องสาวกูเนี่ยเงินทองไม่ค่อยจะมีมึงคิดดูสิแล้ววันกูก็คุณได้สามร้อยและบ้านกูพังเนี่ยใครจะทำอะไรกูจะเอาไปที่ไหนมาซ่อมบ้านกูได้ไงว่ากูชอบชอบผักอะ
มึงเอาช้าๆนี่กูฟังมึงคิดว่ากูฟังรู้เรื่องไหม
ตายแล้วทรงผมมึงเท่มากเลย
ไอ้หมวกมหาดเล็ก
นี่มึงยังไม่ตัดจุกอีกเหรอ เอาหมวกหมวกเหรอกูนึกว่ากูนึกว่าไว้จุกไอเวร
หมวกมหาดเล็ก กูทหารรักษาพระองค์
เหรอ อันนี้หนวดเหรอ
เออหนวด
โอ้ยชิบหายหนวดอะไรขนาดนี้เนี่ย
คนเขาไว้หนวดสวย
ว่างๆไปยืนแถวบ้านกูเลยนะ
นี่พี่
ทำไม
พี่คุยกับใคร
กวาดขยะ
ทำไม
กูใหญ่หน้ามืดเนี่ยสิ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใหญ่หน้ามืดเนี่ย
ฮะ
ใครอ่ะพี่
หน้าตาคุ้นๆเหมือนพี่สรันเลยเดี๋ยวลองเรียกดูพี่สรัน
ใครอ่ะ
สงสัยหูตึง
ได้ยินเสียงคนเรียกใหม่แถว
ลอง ลอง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 ดูดิ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้พี่สรันจ๋า
จ๋า ได้เสียงคุ้นๆเลย
มีเสียงตอบรับด้วย
อีพึ่ง
จ๋า เรียกเรียกหนูเลยจ้า
เฮ้ย
เอ๊ะ
มันตอบด้วยพระองค์
เป็นใครอ่ะ ลองลองดูว่าได้นะ
พี่สรัน
จ๋า
ไม่ต้องจ๋าแล้ว นี่พี่ชายใช่ไหม
อีพึ่ง
จ๋า
อ้าว นี่มึงน้องกูใช่ไหมเนี่ย
นี่ไม่ได้เจอตั้งนานหน้ายังโบกเหมือนเดิมเลยนะพี่
กูรับราชการ
เอาเหรอ
ก็ต้องมีเออศักดินาแล้วอยู่ในเครื่องกอง
อ๋อ ไม่เจอตั้งนานขอกอดทีนะพี่นะ
เออมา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 โอ้พยายามคิดถึงน้องมามาก่อนมา
ขอกอดหน่อย
จ้าไม่ได้เจอกันมานงมานานเลยเนอะ
คิดถึงจังเลย
เฮ้ย
จังเลย
เดี๋ยว อีช็อกโกแลต
เดี๋ยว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 นี่ใครเนี่ยใครเนี่ยตายแล้วพี่สลันขา ไม่ได้เจอกันนานตายไปทำจมูกมาใหม่
กูนี่ตะลัน
ใคร
กูนี่ตะลัน
มึงเหรอ
เออ
หน้าเป้าอย่างกับขนมครก
กูนี่จริงๆตำแหน่งเป็นพระประหลัด
ใครนะ
พระประหลัด
ประหลัดขีกเหรอ เวร
โอ้โห
อะไร
นี่ชุดเซ็กซี่จะไปร้องเพลงที่ไหนเนี่ย
นี่ โอ้ยมึงเลี้ยงมันโอ้โหทำไมโตเป็นสาวสวยอย่างนี้วะ
นี่ไม่ได้โตธรรมดานะคะ
โตอะไร
ใหญ่ด้วยยาวด้วยค่ะ
อะไรใหญ่
ตัวใหญ่ตัวยาว
โอ้ถ้าพี่ไม่อยู่นี่ไอ้
นี่ใครเนี่ย
พี่สรัน
พี่มึงเหรอ
พี่ฉันเอง
ไม่เกิดมาไม่เคยเจอเคยเจอผู้ชายเลยหรอขนาดนี้เลย เดี๋ยวกูขอเคลียร์พี่หน่อยนะ
เอาเลย
พี่สลันขา
อะไร
เชิญค่ะ
มึงใช้มือฝรั่งเรียกด้วย
มือฝรั่งมือฝรั่ง
โอ้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไวไฟอะเรียกผู้ชายก่อน
ใช่ใช่คุณพี่ขา
อะไรจ๊ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยหนูยังไม่เคยมีผัวเลย
เอาเราลองไหมล่ะ
ฮะ
ลองไหมล่ะ
อะไรนะ
ลองไหมล่ะ
มึงบ้าพูดอะไรล่ะ น่าเกลียด
อีดอกมึงไม่เอาใช่ไหม
เอาเอาสีหน้ามืด ทั้งคณะ เนี่ยเหลือมึงคนเดียวแล้วถ้ากูเลือกได้กูไม่เอามึงมาทำผัวเลยบ้า
เมื่อกี้บอกข้าจะทำ
ก็กูเลือกไม่ได้ยังไง ไอ้เวรไม่ได้ยืนถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูก
ปกติจะเป็นตัวพระ
เนื้อฟังไม่ได้
ปกติกูจะเป็นแต่ตัวมึงเนี่ย
เอางี้ จะจีบฉันใช่ไหม
ค่ะ
ร้องเพลงคู่เป็นไหม
อย่าว่าแต่คู่เลยค่ะขี้เยี่ยวตดก็ร้องได้
เพลงพ่อเพลงเที่ยวสุด
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ใช่เพลงคู่เฉย
ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงเนี่ยหนุ่มน้ำเข้าสาวน้ำออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้ามีเหรอหนุ่มน้ำเข้าสารออก
อะไร
อะไรของ